สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบียร์ Channel นะครับวันนี้ก็พาพี่ๆนะครับมาดู มดแดงของเรานะครับที่ใช้ถุงดำคลุมนะครับผม ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ดูได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่า เขาทำอะไรครับในถุงดำนี้นะครับผม ก็ ใครที่สงสัยเรื่องมดแดงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมนี่นะครับผมก็เริ่ม ออกแล้วนะครับผม มดแดงของเรานะครับก็เข้ามาอยู่นะครับเรียบร้อยแล้วก็สร้าง ใยเหมือนอยู่ในรังเขาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆ ของพี่ๆเป็นแบบนี้ไหมครับผมก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมว่า พี่ๆเป็นยังไงบ้างนะครับเข้าโหลบ้างไหมหรือว่ามีปัญหาเรื่อง มดไม่เข้าโหลมดออกอะไรยังไงนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าทำไมน้องถึงไม่เข้าโหลนะครับในคลิปนี้นะครับผม ก็เพราะว่าน้องยังไม่ชินนะครับแล้วก็ เอารังเข้ามานะครับ1วันก่อนมาทิ้งไว้นะครับ1วันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเขย่าน้องออกจาก รังเดิมนะครับแล้วก็เอารังเดิมทิ้งนะครับผม เนี่ยครับโหลที่2เราก็ มีใยเหมือนกันนะครับพี่ๆก็จะเหมือนในรังเขาเลยครับเขาก็จะคิดว่าเนี่ยเป็นรังเขานะครับผมเขาก็ทำใยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆสวยงามไหมครับพี่ๆของพี่ๆเป็นแบบนี้ไหมเอ่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับทักมาบอกได้นะครับผมอันนี้คือลองใช้ถุงดำคลุมนะครับผม เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขา โดนแดดแล้วก็ย้ายไปย้ายมาบ่อยก็เลยลองทำดูนะครับอันนี้คือไข่เล็กๆเขานะครับก็คือจะมีไข่ทุกวันนะครับแล้วก็ออกไข่ทุกวันนะครับผม เลี้ยงมดเลี้ยงยากอยู่พอสมควรนะครับพี่ๆก็ต้องคอยสังเกตนะครับผมว่าพฤติกรรมของเขาทำยังไงนะครับแต่ละมดแดง จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผมต่างพื้นที่นะครับผม ก็ของเราก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตในคลิปถัดไปนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม คลิปนี้มาให้ดูกันก่อนนะครับว่า ของเขาเป็นยังไงนะครับผมรังเขานะครับ ว่าใส่ตอนแรกไม่ใส่ถุงดำไม่มีใยนะพี่ๆพอใส่ถุงดำครับเริ่มมีใยขึ้นมานะครับผมก็ สวยงามนะครับผม ฝานะครับฝาเราก็เจาะมัดกับเหล็กกับฐานที่เราวางเลยนะครับผมแล้วก็เจาะแค่ทางเข้านะครับพี่ๆไม่ต้องเจาะเยอะนะครับผม เดี๋ยวน้ำเข้านะครับผมถ้าฝนตกนะครับผม ก็ ใครที่ทำแล้วนะครับ ยังเขาไต่ออกนะครับ ข้ามน้ำไปนะครับ ก็คือ ขยายที่รองน้ำนะครับผม ขยายที่รองน้ำเพิ่มนะครับผม แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ จุ่มใส่กับไป ผ้านะครับ แล้วก็มัดขาโต๊ะได้เลยนะครับผม นี่คือรังที่3นะครับผม ก็ เยอะแบบนี้เลยนะพี่ๆเยอะแบบ ก็คือเขาเป็นตัวทุกวันนะครับ ไอตัวไอนางเขานะครับ ไอมดงานนะครับผม ก็รอไข่แม่เป้งอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับ ว่าจะออกไหมนะครับผม อันนี้คือมาเลี้ยง ศึกษาวิถีชีวิตของเขาก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยครับค่อนข้างสวยงามนะครับพี่ๆ ขังเขาไว้นะครับผม ก็ ใครที่สงสัยนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตอบ จะพยายามตอบนะครับผม อันไหนไม่รู้เดี๋ยวก็จะ ผมไม่รู้นะครับผม <laughs> อันนี้ก็คือประสบการณ์ครั้งใหม่ของเรานะครับผม ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่คุณเบชาแนลนะครับผมที่ช่อง YouTube ของเรานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะครับพี่ๆสงสัยตรงไหนครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ก็สวยงามนะครับ ดูวิธีดูคลิปของเราแล้วก็นำไปใช้ได้นะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามทุกพี่ทุกท่านเลยนะครับผมก็เจอกันนะครับ EP หน้าเดี๋ยวจะเจอปัญหา มีปัญหานะครับพี่ๆฝากติดตามด้วยนะครับ